นักท่องเที่ยวทุกท่านที่เดินทางมาร่วมสงกรานต์บ้านฉันแฟชั่นไอซ์แลนด์ปีนี้ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขตลอดปีใหม่ไทยนี้ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัย สุขภาพแข็งแรงครับ วันนี้หมดหน้าที่แล้ว สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
ชอบเปิดเพลงเนี้ยลิขสิทธิ์ เพลงลิขสิทธิ์โทร ไม่ต้องเชิญออก
เมื่อกี้ให้มันเดินมาหาแม่นี่
เห็นอะไรละเนี่ยเห็น หลายคนมาเนี่ยโอเค
อ๋อได้ค่ะ
ต่อแถวนะครับต่อแถวนะครับยังไม่ได้ถ่ายหรอกเนี่ย ถ้าถ่ายต้องไปต่อแถวเลย ต้องต่อแถวต่อแถวต่อแถว
ต่อแถวเหรอ
ครับต่อแถวครับผม
จะไปแล้วจะเป็นลม
<laughs>
แป๊บเดียวค่ะคุณพี่
ใจเย็นเดี๋ยวจะถ่ายกัน
จะไปเข้าห้องน้ำจะเป็นลมขอถ่ายได้ไหม จะไป จะเป็นลมแล้วจะไปห้องน้ำ
คุณแม่เขาจะไปเข้า
เดี๋ยวข้างหลังหลบหน่อยนะคะจะถ่ายรูปเนาะไม่มีหลบไม่ซ้อนนะคะคุณแม่เสร็จแล้วคุณแม่หลบเลยค่ะ
แม่หลบนะคะเดี๋ยวให้คุณแม่เขาถ่ายรูป
เรียมถ่ายหน่อยเรียม
ไม่เป็นไรคุณแม่กล้องอยู่ไหน
เรียมมากล้องมาเรียม
มาถ่าย
เรียมมากล้องมา
คุณแม่ถอยก่อนเขาถ่ายอยู่ค่ะ
คนไหนชื่อเรียมคะ
เมื่อกี้เนี่ย ขอบคุณมากเนาะ
แล้วก็ไม่ฟัง
มาไกลเนาะบางทีมาหลายจังหวัดนะมาไกล แต่คนละวันเองนะ แล้วผมว่าที่ตลาดมาเดินไม่มีไม่มีเดินคนเดินไป เนี่ยมีนักค่าย
ปีที่แล้วก็ไม่ได้ขึ้นเลย
ค่ายเป็นยังไง
เอาใครไปนะเอาไอ้ จานแก่แพรว
แซงเวอร์ แม่เราไม่ซ้อนข้างหลัง
แม่ถ่ายเสร็จแล้วนะคะ
ถ้าคุณแม่จะเข้าไปแม่วนออกตรงนี้ค่ะแม่ไม่ซ้อนหลัง แม่ไปต่อแถวเลยค่ะ แม่คุณแม่หลบเลยค่ะ ค่ะ ค่ะโชคดีค่ะ
เนี่ยวันนี้สามรถเลยนะสามรถเลยลูกกรุงลูกหมอลำแล้วก็ลูกทุ่ง
สนุกนะ
เออครบเครื่องเลยผมไปน้ำหลวงไม่ไหวปุ๊บเหนื่อย
อะไรนะ
ไปน้ำหลวงร้อน สู้ไม่ไหว สู้ไม่ไหว
แต่วันนี้มันไม่เย็นเหมือนเมื่อวานสองวันก่อนวันนี้แดดแดด
มาสบายเลยบางทีผมแดดผมบอกไม่ไปแล้วลำไยก็ไปดูแล้วดูที่แวะไกลไม่ผมไกลกว่าผมอยู่สะพานนะ ผมอยู่สะพานนี่นะไกลเนี่ยแต่มาดูที่นี่ โอ้ดู ว่าทำท่านยัง นะ รักไข่เลยรักไข่
ดา
เขาถ่ายภาพการ์ตูนเนี่ยถ้าถ่ายคลิปก็น่ารักนะ คนมาไกลมาจากภูเก็ตก็มีนะ
คุณแม่เดินวน เราไม่ต้องมาฟัง ถอนกำลังจ้าคือวอจ้า เราไปเที่ยวกันไหม เราไปเที่ยวกันไหม
ถ่ายมึงเนี้ยเดี๋ยวดูดีกว่าเนาะ ถ่ายด้านหน้าก็เห็นน้อยเห็นด้านนี้ได้เยอะโอ้ยคนเยอะ ยังหนาแน่นเลยครับยังหนาแน่นอยู่เลย ยังหนาแน่นอยู่เลย ยังหนาแน่นเลย
ถ่ายรูป
ลงเลยครับผม วันที่17ได้17ได้ไหมเหรอ วัดสเตอร์วัดสเตอร์วัดสเตอร์ไปเหรอ
ไม่ถ่ายหรอแม่ ค่าแท็กซี่มา
เดี๋ยวหลังเดี๋ยวพรุ่งนี้
วันที่17วันที่17
วัดสเตอร์
ค่าแท็กซี่มาก่อนเมื่อกี้เนี้ย
จะเอาไปให้สวยให้ลูกชาย
แฟนคลับยังหนาแน่นนะครับผมวันนี้ยังยาวนะครับยาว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 นะฮะ จบงานนี้ไปอาจจะไปที่ หน้าร้านช่างคุยนะครับผมไปดูดนตรีอีสานนะครับผมเดี๋ยวดูนะครับผมโอ้เดี๋ยวนะฮะยาวขนาดนี้ยาวมากเลยนะยาวนะ ความยาวนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวพาไปดูความยาวนะ ความยาวน้องลีโอขนาดไหนดูนะความยาวนะ อันนี้นะครับผม นี่นะครับความยาวนะฮะ นี่ความยาวเหรอ โอ้โหนะยาวนะยาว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 มากเลยเต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อย อ้าวเต้นหน่อยเต้นหน่อยแล้วรอนะเต้นด้วย อ๋อมันอย่างนี้ เต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วย จะได้ไม่เมื่อย
เรามาทำไมเนี่ย
สนุกไหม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 
เรามาใคร
สนุกไหมวันนี้สนุกไหม
ค่ะ
โอ้โห สนุกไหมวันนี้สนุกไหม
มาจากระยองค่ะ
โอ้โหจากระยองที่
ใช่
โอ้โห
แพร่ค่ะแพร่
ฮะ สาวแพร่ สาวแพร่เมืองแป้เนาะโอ้นี่นะฮะนี่แหละฮะ
มาจากนี่ลาซาน
ลาซานอ๋อสมุทรปราการ สมุทรปราการนะอ๋อดูตลอดนะคุณแม่ล่ะจากไหนเนี่ย จากไหนครับ
หนูเหรอ
ครับ
ชัยนาท
ชัยนาทโอ้โหเมืองนกนะเมืองนกนกก็เยอะจังหวัดเนี้ย สวัสดีครับผมมาจากที่ไหนครับผมเนี่ย
น้องแขม
ฮะ
น้องแขม
น้องแคมโอ้โหน้องแคมนี่เองนะกทมก็ไกลเหมือนกันได้ไหมใกล้ๆเนาะ เดี๋ยวต่อนะคุณแม่จากไหนครับเนี่ยคุณแม่
มาจากปทุมคลองสาน
ปทุมธานีโอ้โหนี่นะฮะ
แขมเหมือนกันค่ะ
น้องแขมอ๋ออะไรนะน้องอะไรนะน้องใครมาให้แม่ จากไหนฮะ จากไหนครับผม
อ๋ออยู่109ค่ะ
109คืออะไร อ๋อแถวนี้อ๋อคนแถวนี้คนบ้านฉันเนาะที่ไหนครับผมจากไหนครับ ฮะ
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราโอ้โหไม่ไกลเนาะแล้วคุณแม่ล่ะครับผม
ศรีราชา
ฮะเมืองกาญ
ศรีราชา
ฮะ
ศรีราชา
ศรีราชาชลบุรีโอ้โหต้องเต้นหน่อยละเต้นหน่อยคุณแม่เต้นหน่อยเต้นหน่อยเดี๋ยวอ้าวโอ้โอ้โอ้โห แล้วคุณแม่ล่ะครับมาจากไหนฮะเนี่ย นครปฐมโอ้โหน้องมาไกลทุกคนเลย ต้องสัมภาษณ์หน่อยเพราะว่าจะได้ดูเยอะๆหน่อย แฟนๆอยากดูเขาดูอยากรู้จักกันแฟนคลับเขาดูถ่ายทอดสดอยู่เนี่ยเขาก็ได้รู้จักกันไง คุณแม่จากไหนครับผม มาจากไหนครับผม
ชุมชนคลองลำเก็ดค่ะ
อ๋อแถวนี้เหรออย่างนั้นต้องมาบ่อยๆนะ ให้กำลังใจอยู่นะ
ค่ะ
ต้องบ่อยๆนะ มาบ่อยเลยยาวเลยเนี่ยโอ้โหเนี่ยดูจังเนี่ยยาวเนี่ยมาสัมภาษณ์ยาวยาวเนี่ย โอ้โหอยาก เหรออยากเห็นตัวจริงเป็นไงหล่อไหม หล่อไหมร้องเพลงไงร้องเพลงเป็นไง
ดีมากยอด
โดนใจเลยเนาะ โอ้โห
ชอบอยู่แล้วค่ะ
ชอบอยู่แล้ว โอ้โหเหรอร้องสดดีกว่านะ
น้องเขาเข้าประกวดนะคะ
โอ้โหแฟนคลับตัวยงเลยโอ้ยังไงก็ลืมอย่าลืมกดติดตามเลยนะ ตอนนี้ถ่ายทอดสดอยู่นะแฟนๆดูตอนนี้ก็200 ฝาแล้วว่าตอนนี้ดูอยู่นะ จะมีอะไรฝากให้น้องเรียวบ้าง
ไม่ค่อยได้มาดูเนี่ย
เหรอ กี่ครั้งแล้วดูกี่ครั้งแล้ว
ไม่เคยดู
ครั้งแรกเลยประทับใจไหม ประทับใจมากเลยครั้งแรกคุณแม่ล่ะครับจากไหนครับคุณแม่โอ้ยขาคุณแม่ทำไมอายแล้ว
คุณแม่เลยขาประจำไม่ต้อง
อ๋อมาขาประจำอยู่แล้วโอ้โหขาประจำแต่ไม่รู้ว่าอยู่จังหวัดอะไรอ่ะ จังหวัดอะไร
ป้ายไฟ
อ๋อป้ายไฟอย่างเดียว แผนกป้ายไฟ โอ้โห คุณแม่ครับคุณแม่ครับมาจากไหนคุณแม่มาดูลีโอที่ไหนครับผม
มาจากฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราเหมือนกันอ๋อฉะเชิงเทราก็เยอะกันเนี่ยเนาะฉะเชิงเทรา ไม่ไกลเนาะไม่ไกลเนาะ
ก็เนี่ยรับแม่อ้วนมา
โอ้มาหลายๆคนมาจากเชิงเทราชลบุรีโอ้ไม่ไกลมาตรงนี้ใกล้ๆเนาะมีบุรีนะ ยังไงถ้าไปทางนั้นก็ช่วยเป็นกำลังใจหน่อยนะ เป็นไงดูเมื่อกี่ครั้งแล้วครับผม เหรอ
เป็นสิบแล้ว นาน ตั้งแต่ตลาดพิจาครั้งแรก
โอ้
ก็เรื่อยมา
เนาะให้กำลังใจกันเรื่อยๆเนาะ มีงานน้อยแต่ไม่เป็นไรแต่ดูเยอะๆงานน้อยแต่ดูเยอะๆมาทางใครเยอะๆเดี๋ยวก็วันสเตอร์เนี่ยวันที่17เนี่ย ยังคิดอยู่ว่าจะกลับบ้านได้หรือเปล่าเพราะต้องนั่งรถไฟไป <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูนี่มั่งมาดูคุณแม่ เป็นไงครับวันนี้สนุกสนานไหมครับผม โอ้โหมาจากไหนกันเนี่ยมาจากไหน
นี่ ซาฟารีเวิลด์นี่เองใกล้ๆบ้าน
สัตว์เรือโอ้โหไม่ไกลเนาะ
ไม่ไกลเลย
วันนี้ได้เต้นไหมวันนี้ได้เต้นไหม ป้าป้าป้า
เขาแฟนคลับเขาดูประจำ
โอ้ได้ป้าป้าไหมครับป้าป้าไหมครับป้าป้าป้าโอ้โหป้าป้านะทุกคน
ป้ายไฟจะตีหัวคนนั่ง
โอ้โห โอ้ต้องป้าป้าเลย สนุกสนานมากป้าป้าเป็นครับป้าป้าไหมวันนี้
สนุกมากค่ะ
โอ้โหสนุกมากเลยเนาะ อย่างนั้นติดตามต่อเนาะมาจากไหนครับเนี่ย มาจากไหนครับผม
แถววัดอนงค่ะ
วัดอนงโอ้สะพานพุทธวงเวียนเล็กเลย โอ้มาจากหลายที่แล้วกันเนี่ยมาเนี่ยโอ้เต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อยโอ้ ชาชาชา ชาชาโอ้ ทุกคนมีความสุขมาในการเต้นอ๋อนี่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเลยเนาะ ป้าป้าป้าไม่ธรรมดาเลยเต้นอ่ะ เอาตอนนี้ก็ แฟนๆก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่เดี๋ยว ถามว่า ป้าป้าหน่อยป้าป้าหน่อยป้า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 หน่อยป้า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 30ยังแจ๋วโอ้โห ไม่ธรรมดา30ยังแจ๋วน้องเดโอเรา เป็นไงวันสนุกไหมวันนี้ โอ้สนุกมากเลยเนาะโอ้โห ต้องป้าป้าเนาะโอ้โห ป้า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 นี้ ดูเนี่ยวันนี้โอ้โหแต่ละคนนะฮะ เป็นไงเป็นไงป้าป้าหนุกไหมวันนี้ป้าป้า ป้าป้าหนุกไหมป้าป้าหนุกไหมป้าป้า โอ้30แจ๋วป้าป้าเลยนะโอ้โห
ไม่เจอหน้าหนูนานเลยอะ
เหรอ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไป
โอ้
มาบ้างเป็นบางงาน
วันนี้เรามาคุ้มค่านะหนูนะสนุกสนานมากเลยโอเคนะยาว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  ดูกันยาวๆ ไร้สาระบ้างดีบ้างนะ ยาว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  ดูกันยาวๆคุณแม่ ยังสวยอยู่นะครับ เนี่ย นี่ลองคิวกันต่อคิวนะครับผม ส่วนผมเนี่ยคงจะต้องสุดท้ายนะครับผม ป้าป้าครับผมป้าป้าเนี่ยครับป้าป้า ด้านไหนเนี่ยถ่ายด้านไหนเนี่ย เดี๋ยวจะหนีไป เอาผมมาด้านนี้ป่ะ มาด้านนี้มาด้านนี้
ไปแอด
กินน้ำจังเลยว่ะ เต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลย ไปถ่ายยัง นี่ไลฟ์สดอยู่นะ นี่ไลฟ์สดอยู่เนี่ย ดูอยู่เท่าไหร่200 คน
บางทีถ่ายติดไปดูใน YouTube อ่ะ
มีเปล่า มีเปล่ามีนะ มีใช่ไหม ดูช่องดูช่องเนี้ยช่องเนี้ยช่องนี้ไหม ให้ดูแล้วกันนะ ก็พอดีถ่ายทอดสดมันอยู่ที่สัญญาณเน็ตถ้าเน็ตดีนะภาพมันชัดถ้าเน็ตไม่ดีภาพมันดูไม่ได้เลยมันเป็นแบบ หยาบแบบภาพมันฟุ้งอ่ะ
แม่มาจากระยองเลยนะ
แต่บางทีเสียงไม่ชัด
แล้วเธอจะเข้าไปแทรกเขาทำไมนะ
มันก็คือว่าบางทีเราอยู่หน้าเวทีเนี่ย มันเห็นลำโพงอยู่ปลายใช่ไหม พออยู่เราถ่ายลำโพงดังๆปุ๊บเนี่ยภาพก็เล็กลงก็มันก็ภาพไม่ชัด
ถ่ายหรือยัง
มันมีอยู่อย่างเสียอย่างภาพชัดเสียงไม่ดังออก
เดี๋ยวลูกก็ล้มพอดี
บางทีเสียงออกแต่ภาพไม่ชัดคือว่ามันอยู่ไกล บางคนก็อยากถ่ายวันนี้เขาอยากให้ถ่ายใกล้ๆเวที
วันนี้ลูกชายหล่อมาก
แคบขนาดนี้ถ่ายยังไงเขาไปบังเขาก็ด่าเราอีกใช่ไหม
อ้าววันนี้หล่อมาก
เขาตีตั๋วมาดูแล้วเรามานั่งบังเขาอะ
น่ารักด้วย
เราก็ต้องถ่ายด้านข้างถูกไหมล่ะ แล้วมาเดียวที่ทำให้ถ่ายออฟเนี่ยโอ้โหฉากมันด้านหลังแดงเลยหน้าก็ไม่เห็น
เรายิ่งยันไม่ค่อยอยู่
ผมก็เลยยืนด้านข้าง
ไป
พอด้านข้างก็บอกว่าทำไมไม่ถ่ายกลาง
เขาถ่ายหรือยัง
แคบขนาดนี้ถ่ายตรงไหน วันไปถ่ายที่เนี่ยที่เล่นลิเกอธิบายโรงลิเก ใช่ไหม ที่ไปร้องที่มีร้องลูกกรุงมาร้องเลยนะเออนะไปวัดธรรมมงคล หลายวัดอะวัดนั้นไปว่าวัดสิงห์ใช่ไหมวัดสิงห์ ราชบุรีอะ สนุกมากเลย เฮ้ยบ้านอยู่ไหนที่ไหน ห้วยขวาง ไม่ ไม่ผมว่าถ้าเป็นถ้าอยู่แถวนั้นเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์ไปถ่ายได้แต่ถ้าเป็นแบบว่าอยุธยาเนี่ยผมไปได้เลยแล้วนั่งรถไฟไปอย่างวันต้นเนี่ยผมต้องมาอยู่ทั้งคืน ไม่มีรถกลับ มอเตอร์ไซค์มันอันตราย ไม่กล้าไปไม่กล้าไป เราไม่ชำนาญทางไม่กล้าไปแต่ถ้าแถวถ้า เวทเหรอ ถ้าเรามันถึงทางไปหลวงอะยังไงอะ คือไปต้อง ไปทำหลอเมื่อก่อนผมไปลงมัวผมนั่งรถเมล์ไปก่อนนะพอผมไปผมไม่ได้ไปรถเมล์ทางรถเมล์หรอกผมไปทางบางเลน ไปได้ แต่ถ้าไปทาง รถเมล์ไปได้ทางหมดแล้ว หลงจะรู้แล้ว ถ้ามีงานเขาต้องเดือนหน้าแหละ ที่หนึ่งวันที่หนึ่งเขาเล่นเนี้ยวันที่หนึ่งเล่นเนี้ย แถวฉะเชิงเทราเนี่ย ฉะเชิงเทราวันที่หนึ่งฉะเชิงเทรา แต่ถ้าแต่ว่าวันที่หนึ่งฉะเชิงเทราใกล้ๆนี้ไปได้ วันชาชาวาน้ำเปรี้ยวน้ำเปรี้ยว ครับ เพราะถ้าเลยผมไปได้ผมก็ไปแล้วไปถ่ายที่แกดำเนินมา ผมไปนะปากเปรี้ยวเลยผมไม่เคยไปเลยขับมอเตอร์ไซค์ไป เพราะความเปรี้ยว เนี่ยขากลับเจอฝนตกโอ้โหตายเลย ผมไปไม่ได้ผมนั่งอยู่ป้ายรถเมล์เป็นชั่วโมงอ่ะแถวเพชรบุรีอ่ะ จอกอ่ะ โอ้โหไม่ต้องพอแล้ว สั่งข้าวต้มไหมต้องไปสั่ง ถ้าขายต้องทำอะไรต้องทำอะไร เห็นหน้าเมื่อกี้เต็มจะขาดหัวนิดนึง เพราะเมื่อกี้มันต่ำ อันนี้เห็นอันนี้เห็น มาดูไรเนี่ยก็ดูไทยเขา ถ่ายทอด ก็เปิดดูได้ โอเคเขาดูประมาณ500มั้งเตีย500 บาท อันนี้เขาดูเป็นพัน มากกว่า มันอยู่โฆษณา โฆษณามันก็ไม่ได้ตังค์ ถ่ายวันนี้มันเพลงแล้วด้วยสิ่งไม่ได้ เราได้ ความสนุก ไม่ได้ขายของถ้าดนตรีสดมันจะได้ตังค์ ถ้าดนตรี เพราะว่า ถ้าเล่นดนตรีสดไป เราเล่นไม่ได้ เราก็ไม่ซีเรียส เอาแล้วครับผมว่า เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคราวหน้ามาถ่ายกันใหม่นะครับ นี่ช่างก้อนช่างภาพสุดหล่อนะครับผม มาถ่ายให้นะครับผม นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม ยังไงคืนนี้จะลงคลิปให้ดูนะครับ สวัสดีครับ มีอะไรก็ทิ้งนะครับเดี๋ยวผมอ่านข้อความหน่อยนะครับผม มาด้วยใจแม่ครับผมก็มาด้วยใจครับผมว่า <laughs> เพื่อความสุขครับสนุกสนานไปด้วยตัวครับเต้น เล่นถ่ายไปด้วยเต้นไปด้วยครับผม ก็ถามแม่ๆครับมีความสุขอย่างนี้เรารู้สึกว่าปีใหม่นี้ก็แม่ก็มีความสุขเราก็มีความสุขด้วยนะครับ เรียกว่าเรียนวันนี้อร่อยอร่อยนะครับผม เนี่ยคุณแม่ยังยาวนะฮะเดี๋ยวผมก็ ขอจบตัวก่อนนะครับผม นะฮะ เพราะพอดีผมสั่งข้าวต้มไว้แล้วพอดี เครื่องที่ถ่ายเนี่ยก็ เป็นเครื่องที่ผมแม่ค้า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  โอ้โหนะ โอ้โห ดูเลยแอบเผลอถ่ายแม่เขาเผลอเนี่ย พอจังหวะมาคุณแม่เต้นแล้ว โอ้เนี่ยดูเลย โอ้ เอาละครับผม ขอตัวแค่นี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่นะครับ อาจจะวันที่17นะครับถ้าผมมีเวลาผมจะไปถ่ายให้ชมอีกนะครับสวัสดีครับ เมื่อวานผมซื้อต้มยำไปกิน500อ่ะ ต้มยำ ปลา100เมื่อวานเนี้ย ไม่ค่อยอร่อยเลยอ่ะ จ๊ะเอ๋ ทำอะไรครับ เหรอคะคุณยายเหรอ